หน่วยที่ 3 กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รายวิชากฎหมายในงานอาชีพธุรกิจดิจิทัลและพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 3 นี้ประกอบด้วย 1. ความหมายของข้อมูลส่วนบุคคล 2. ความหมายของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 3. ประวัติความเป็นมาของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 4. ความสำคัญของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 5. องค์ประกอบสำคัญของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 6. ขั้นตอนการทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 7. ผู้ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 8. สิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล 9. การเปิดเผยข้อมูล 10. บทลงโทษในการบังคับใช้ ความหมายของข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนบุคคลหรือ personal data ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่สามารถระบุตัวบุคคลนั้นได้ทั้งทางตรงหรือทางอ้อม แต่จะไม่นับรวมข้อมูลของผู้เสียชีวิตไปแล้ว ความหมายของข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนบุคคล personal data ได้แก่ ชื่อ นามสกุลหรือชื่อเล่น เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขหนังสือเดินทาง เป็นต้น ข้อมูลอุปกรณ์หรือเครื่องมือเช่น IP address MAC address Cookie ID ข้อมูลระบุทรัพย์สินของบุคคลเช่นทะเบียนรถยนต์โฉนดที่ดิน ข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงไปยังข้อมูลข้างต้นได้เช่นวันเกิด สถานที่เกิด เชื้อชาติ สัญชาติ น้ำหนัก ส่วนสูง ข้อมูลหมายเลขอ้างอิงที่เก็บไว้ในไมโครฟิล์มก็เช่นเดียวกัน แต่แม้ไม่สามารถระบุไปถึงตัวบุคคลได้ แต่หากใช้ร่วมกับระบบดัชนีข้อมูลอีกระบบหนึ่งก็จะสามารถระบุไปถึงตัวบุคคลได้ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลส่วนบุคคลอีกประเภทที่มีความสำคัญและมีบทลงโทษที่รุนแรงด้วยกรณีเกิดการรั่วไหลสู่สาธารณะ คือข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความละเอียดอ่อน Sensitive Personal Data ได้แก่ข้อมูลเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ ความคิดเห็นทางการเมือง ความเชื่อในลัทธิ ศาสนาหรือปรัชญา พฤติกรรมทางเพศ ประวัติอาชญากรรม ข้อมูลสุขภาพ ความพิการหรือข้อมูลสุขภาพจิต ข้อมูลสหภาพแรงงาน ข้อมูลพันธุกรรม ข้อมูลชีวภาพต่างๆนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ กระทบต่อเจ้าของข้อมูลในทำนองเดียวกันตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนด ความหมายของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็คือกฎหมาย ที่ถูกสร้าง มาเพื่อป้องกันการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของทุกคน รวมถึงการจัดเก็บข้อมูลและนำไปใช้โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบและไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลเสียก่อน พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 Personal Data Protection Act หรือที่ย่อว่า PDPA คือกฎหมายใหม่ที่ออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาการถูกล่วงละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันเช่น การซื้อขายข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ และข้อมูลส่วนตัวอื่นๆโดยที่เจ้าของข้อมูลไม่ยินยอม ที่มักพบได้มากในรูปแบบการทำโทรมาโฆษณาหรือล่อลวง โดยกฎหมายนี้ได้เริ่มบังคับใช้เต็มรูปแบบเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมีรูปแบบมาจากกฎหมายต้นแบบอย่างกฎหมาย General Data Protection Regulation GDPR ซึ่งเป็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของสหภาพยุโรป ความสำคัญของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็คือการทำให้เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ ในข้อมูลส่วนตัวที่ถูกจัดเก็บไปแล้วหรือกำลังจะถูกจัดเก็บมากขึ้น เพื่อสร้างความปลอดภัยและเป็นส่วนตัวให้แก่เจ้าของข้อมูล สิทธิที่เพิ่มขึ้นของเจ้าของข้อมูลทำให้ผู้ประกอบการขององค์กรและบริษัทต่างๆต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการเก็บรวบรวมและนำข้อมูลส่วนตัวของเจ้าของข้อมูลไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพนักงานในองค์กรหรือบุคคลใดๆที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตาม หลักปฏิบัติของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล องค์ประกอบสำคัญของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็จะประกอบด้วยเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลและผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ขั้นตอนการทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขั้นตอนที่ 1 การเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล ขั้นตอนที่ 2 การใช้หรือประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ขั้นตอนที่ 3 มาตรการด้านความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล ขั้นตอนที่ 4 การส่งหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ขั้นตอนที่ 5 การกำกับดูแลข้อมูลส่วนบุคคล ผู้ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็ได้แก่ 1 เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล Data Subject 2 ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล Data Controller 3 ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล Data Processor สิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหนึ่งได้สิทธิได้รับการแจ้งให้ทราบ สิทธิขอเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิคัดค้านการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิขอให้ลบหรือทำลาย สิทธิในการเพิกถอนความยินยอม สิทธิขอให้ระงับการใช้ข้อมูล สิทธิในการขอให้แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิในการขอให้โอนข้อมูลส่วนบุคคล การเปิดเผยข้อมูลบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล หากมีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลไว้ หรือมีการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ หรือนำไปเปิดเผย ไม่ว่าจะวัตถุประสงค์ใดก็ตามจำเป็นต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลด้วย เว้นแต่จะเป็นไปตามข้อยกเว้นที่พระราชบัญญัติกำหนดไว้ บทลงโทษมีอยู่3ประเภท 1 โทษทางแพ่ง 2 โทษทางอาญา 3 โทษทางปกครอง จบหน่วยที่ 3 กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รายวิชากฎหมายในงานอาชีพธุรกิจดิจิทัลและพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือ พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย และฝึกปฏิบัติในใบงานด้วยนะครับ